เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กับช่องเมกี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้เล่น Minecraft นะครับผม จะมาลองเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ เกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Roblox ใน map Anime ABA นะฮะหรือว่าย่อมาจาก Anime Battle Arena นะฮะ วันนี้ผมจะมารับบทเป็นคุโรซากิอิจิโกะในเรื่องบีสเทมนะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอ้อยู่ใน map กูโอเอกูมอนโดไม่ใช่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 อะไรโกเกียวคุเออไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย วันนี้เราจะไปช่วยลูเคลียร์กันนะฮะ ไหนไหน เข้ามาเลยโซโลเกสกะเทนโช จะไปไหนเจ้าหนูย่า โอ้ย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 โอ้โหสับสับ โอ้ my gosh โอ้โห แม่งรุนแรง โอ้โดนสับ โซโลเหรอโอ้ย นั่นมันโซโรหรือ คนหรือกุญแจน่ะ ชื่อโซโล อาจารย์เกสกะ แตกไปซะแตกหนึ่ง โซโร โซโรเหรอหัวเขียวหัวสนามหญ้า ตายซะ โอ้ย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  เกสกะ โอ้ my god มันฟันสวน เอ้ย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เจ้าโซโร โอ้เกสกะเทนชิโร่ ฮีฮีโอ้โห รุนแรงมากอิตาโดริ ชูบชูบหัน โอ้โอ้โห แม่ง กลางอาณาเขตเหรอฮะ ถอยก่อนเพื่อน เราต้องตั้งหลัก โอ้ สับ โอ้ แตก โอเค ตอนนี้เราก็ได้คิวหนึ่งตัวนะฮะ เปลี่ยน skin มั่งดีกว่า โอ้โควิดหรือเปล่าวะโกโร โอเค จะเล่นเป็นอิจิโกะ ร่างบังไคแต่ว่าดาบก็ยังเป็นดาบใหญ่ ผมมีอิจิโกะโอ้ซับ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 มีอิจิโกะสองร่างนะครับ คือร่างธรรมดากับร่างบังไค วันนี้เราก็จะมาเล่น ร่างธรรมดาก่อนนะ เดี๋ยวก็จะไปเล่นร่างบังไค น้อยแน่จะไปไหนเจ้าโซโรแม่กุญแจ โอ้มันโอ้โห แม่งมันอันติ โอ้กอด ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าโซโรแม่กุญแจ ว้าว3 2 1เยี่ยมาแล้วอีไปไหน เกสกะเทนโช เยี่ย โอ้โซโรเหรอเอ้ยไม่ใช่อิจิโกะเหรอ ข้าไว้ไงฮิฮิฮิ แกเลียนแบบพลังของข้า แล้วก็อเดปปรับแต่งพลังของข้าเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังของตัวเอง เจ้าหน้าละอาย หน้าไม่อาย โอ้เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ยโอ้ อะไรเซโร่เหรอ โอ้ว้าวว้าว โอ้ อิตาโดริมันกลางอาณาเขต โอ้โคตรแรงเลย โกงเกิน โอ้ว้าวว้าวโอ้ บังไครู้จักไหมฮิฮิ ก็บังโกเนี่ยโอ้ลำแสงมิตรภาพไทยลาวโชเฉียดใบหู เอสกาเทนชิโร่โอ้ my god ซูซานโอโอ้โอ้กรอดโอ้แตก โอ้ตอนนี้34คิวอยู่เลย34คิว โอเค ไว้มาแล้วฮี เยี่ย ว่าไงล่ะ โอ้พายุโอซูซานโออีกแล้ว โอ้ โอ้กอดแตก โอ้เปลี่ยนเป็นจัวบัฟหน่อยดีกว่า สงครามเลือดพันปีไงล่ะ ภาค มาแล้วลูกจ๋า ตัวบัฟที่หนูอยากได้ โอเค พลังควินซี่ โอเคพลังควินซี่มาแล้วเปลี่ยนเสียงหน่อย ตัวละครมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเสียงนะไปไหนล่ะ โอ้โหจะไปไหนล่ะเจ้าอิจิโกะ โอ้ดูนี่โอ้ตัดสายฟ้าอ่อนแอไปไอ้หนู หั่นเป็นชิ้นๆควินซี่พลังควินซี่โอ้แต่ โอ้ว้าว จะหมดเวลาเลยโอ้เจ้านี่ชนะแฮะ แฮม1552กระโจ กระโปก ขอกินน้ำหน่อย โอเค level up นิดนึง ร้านโนเช่เป็นไง โอเค ชวบ เอาละครั้งนี้เราก็มาเล่นอิจิโกะร่างบังไคกันนะฮะ ผมจะมาเล่นร่างที่มันรวมร่างกับเกสกาเทนโชขั้นสุดท้ายนะเกสกาเทนโช จะไปไหนล่ะ ก้าวพริบตาชวบชวบ ย่าย่าย่าเวียงดาบมั่วๆ ชูเอฟ เกสกาเทนโช อย่าเดี๋ยวผมจะแปลงเป็นฮอนโลให้ดูนะฮะ ว้าวโอ้พายุโอ้รูมเหรอรูมเหรอรอ เจ้ารอไปไหน ชุบโจอันโดเด เกสกาเทนโช ไปไหนล่ะ โอ้โซโลเหรอแม่กุญแจ แตก โอ้ขออภัยด้วยนะฮะ เสียงกบมันร้องฝนตกพอดี โอ้รูม เกสกาเทนโช เราต้องออกไปจากรูมก่อนนะฮะ ชวบก้าวพริบตารู้จักบอ เฮ้ยเฮ้ยอิจิโกะร่างกระจอกเหรอรู้จักพี่ไหมน้องอิจิโกะบางใครนะเนี่ยบางใครเป็นยัง เกสกาเทนโช ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะแปลงร่างเป็นฮอนโลให้ดูนะโอ้แตก จะเอาเหรอโอ้รูมโอ้โรโซโรสับ ไกลนะไกลแล้ว 2-3 คิวแล้ว เกสึกะ ใช้เกสึกะเทนโชแล้วก็พุ่งไปนะเนี่ย ตอนนี้มันก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะกลายร่างเป็นฮอนโลให้ดูเลยนะ ไปไหน โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้การและ สับแม่ง แปลงร่างได้แล้วใส่เมสหน้ากากแปลงร่างฮอนโลเย่ ไปไหนล่ะเจ้าโง่เซโร่ ย่า โอ้โนโอ้กลูชกำราม ว้าโอ้โดแตก โดนโซโล โอเคตอนนี้ก็3คิวแล้วนะ เปลี่ยน skin หน่อยดีกว่าเปลี่ยนเป็นร่าง เปลี่ยนเป็นอีกชุดดีกว่า โอ้ค่อยเปลี่ยน โอเคเอาชุดนี้ก็กัน โอเคไปลุยกันเลย โอ้โดนอิตาโดริเอาทีมเดียวกันตบมือทำไมวะอิตาโดริ ไปเรียกโทโดมาทำไมวะโทโดไม่ตบมือใส่โอ้โหเหรอ โอ้โหเหรอโจโลปิวไปซะ โอ้โดนโกโจกลางอาณาเขตโอ้ my god มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย god โอ้โอ้ มูเกสึรู้จักไหม นี่ผมเป็นรวมร่างกับเกสึกะเทนโชขั้นสุดท้ายนะฮะเนี่ยมูเกสึแล้วถอยหลัง วิ่งเร็วชุบชุบโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ถอยก่อนเราจะใช้มูเกสึให้ดูกันนะฮะนี่ถ้าโดน พลังเกสึกะเทนโชของผมเกสึกะเทนโชขั้นสุดท้าย พลังวิญญาณทั้งหมดที่มีไปเลย นี่ใครโดนนัดเดียวต่อแต่บอกเลยเพื่อนๆนัดเดียวจอด แต่เราก็ยอมเสียสละพลังวิญญาณก็แตกโอ้ได้คิวแค่ตัวเดียวเองโอ้ พลังวิญญาณหมด โอเคเวลาจะหมดแล้วโยโย่โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ no โอ้ โอ้โกงเกิน โกงเกินเกิน แตกอีกแล้วนะฮะเนี่ย โอ้ว้าว เกสุกะเทนโจ10 วิแล้ว โอ้โหนั่นมันเซวาชิรามะนี่หว่า โอเคจบ โอเคนะครับผมสำหรับ Roblox วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะและหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซโล่วัน ลูฟี่กาชินารุโตะอะไรพวกเนี้ยรอ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย